ถ่ายรูปถ่ายรูป ลูกสาวอยากกลับบ้าน
เห็นพี่คนนั้นจอดในบ้านนะเด่น
พาเที่ยวแล้วไม่อยากอยู่ดูดูเขาทำ อ้ายลูกสาวแม่อยากกลับบ้าน
จอดนี่แหละ
โอ้ยดูลูกสาวแม่ ถึงบ้านแล้วใช่ไหมลูก
เออ
แม่แม่แม่
เปิดเดี๋ยวดิ
แม่ดูเขาทำสิ ดูรถพี่เขามอเตอร์ไซค์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเขาอยากกลับบ้านแล้ว ถอยหลังไปอีกนิดไหม ถ่ายมูก่อนเขายังไม่อยากลงคอยคอยถ่ายรูปมูก่อน โอ้ยโอ้ยดูเขาทำเขาอยากกลับบ้านใจจะขาดแล้วพ่อ <laughs> เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกสาวเขาอยากลงแล้ว โอ้ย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 เจอบ้านแล้วใช่ไหมโม่ เฮ้ยมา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 พาเขาบ้าน เอ๊ะเอาเอาลงแล้ว ลง